せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่ 4 คนที่ถูกจ้างมาทำงานในอู่เรือสกุลเจินมีอย่างน้อยนับร้อย แล้วก็ไม่เดือดร้อนหากจะมีเพิ่มมาอีกสักคน ในเมื่อคุณหนูเปิดปากแล้ว เขาย่อมต้องทำตาม ผงกศีรษะเอ่ย คุณหนูจิตใจดีมีเมตตา บ่าวจะไปจัดการทันทีขอรับ เอ่ยจบก็เดินขึ้นหน้าไปหลายก้าว ตะโกนไปทางลูกจ้างทั้งสอง สั่งให้พวกเขารีบยกคนไปยังท่าเรือสกุลเจิน ลูกจ้างทั้งสองแค่ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าพ่อบ้านให้ออกมาทิ้งศพ นึกไม่ถึงว่าระหว่างทางจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น กำลังลอบก่นด่าความอับโชคของพวกตน ก็ได้เห็นจางต้าเต็มใจรับช่วงต่อกระทันหัน ต่างพากันผ่อนลมหายใจ แล้วรีบยกตัวคนกลับมาทันที เอ่ยประจบเอาใจไม่หยุด พลางสับขาวิ่งกลับไปยังอู่เรือสกุลเจินไปพลาง จางต้าสั่งให้ผู้ติดตามมาดูแลต่อ ส่วนตนเองคุ้มกันคุณหนูกับคฤหาสน์สกุลเจิน ตอนนี้เป็นช่วงยามจื่อแล้ว เจินยาฝูเอ่ยถามบ่าวเฝ้าประตู จึงได้รู้ว่าพี่ชายเจินเย่าถิงยังคงไม่กลับมา แต่ก่อนก็ไม่ใช่ว่าพี่ชายไม่เคยไม่กลับบ้านทั้งคืนมาก่อน แต่พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้าทว่าคืนนี้เมื่อชาติก่อน เจินยาฝูจำได้ว่าไม่มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ใดกันแน่ ในใจนึกกังวล รวมเข้ากับที่มีเรื่องราวมากมายในใจ ยามดึกที่เหลือ ไม่ว่าอย่างไรก็นอนไม่หลับ รุ่งเช้าวันต่อมา เจินยาฝูลุกขึ้นจากเตียงแต่เช้า เพิ่งจะก้าวผมเปลี่ยนชุดออกเดินทางเสร็จ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากในลาน ประตูถูกคนผลักเปิดออกเสียงดังเอียด เมื่อหันหน้าไปมอง ก็เห็นพี่ชายก้าวเท้าเข้ามา บนร่างเขายังคงเป็นชุดเดียวกับเมื่อวาน รู้ได้ว่าเขาไม่ได้กลับมาเลยตลอดทั้งคืน ตอนที่นางเดินเข้าไปต้อนรับ และคิดถามว่าเขาไปที่ใดมา กลับเห็นเขาหยิบกล่องใบหนึ่งมาจากด้านหลัง สองมือประคองมาตรงหน้านาง ดุจถวายของล้ำค่า พร้อมเอ่ยอย่างกระตือรือร้น น้องสาว รีบเดาเร็ว ภายในกล่องนี่คืออะไร ตัวกล่องทำมาจากไม้กฤษณา ด้านบนประดับพวกเปลือกหอย และอัญมณีต่างๆเอาไว้ หรูหราอย่างยิ่ง เพียงแค่กล่องใบนี้ก็ราคาไม่ธรรมดาแล้ว เจินยาฝูมองดูคราหนึ่ง ก่อนขมวดคิ้ว พี่ชาย เมื่อวานพี่ไปที่ใดมา เหตุใดถึงไม่บอกกันก่อน ท่านแม่เป็นกังวลมากนัก เจินเย่าถิงโบกไม้โบกมือ ข้าไม่ได้กลับมาแล้วหรอกหรือ ประเดี๋ยวค่อยเล่าให้เจ้าฟัง เจ้ารีบเดาก่อนเร็วเข้า เจินยาฝูไม่ยอมเดา หันหลังกลับไม่สนใจเจินเย่าถิงอีก เขาร้อนใจในทันที เปิดกล่องออกเองพร้อมตะโกน มุกเงือกม่วง นี่เป็นถึงสร้อยมุกเงือกม่วงเชียวนะ ของล้ำค่านี่ข้าต้องไล่ตามมาตลอดทั้งคืน จึงจะซื้อกลับมาได้ ตั้งใจเอามามอบให้เจ้า เจินยาฝูหันหน้ากลับมา มองไปยังสร้อยคอในกล่องเส้นนั้นอย่างประหลาดใจ พี่ซื้อมาจากที่ใดกัน เจินเย่าถิงได้ใจยิ่ง เอ่ยเล่าความเป็นมารอบหนึ่ง ที่แท้เมื่อวานตอนที่เขาติดตามทำธุระอยู่กับจางต้า พันได้ยินคนสนทนากันว่ามีพ่อค้าต่างแคว้นผู้หนึ่งมาจากปอซือ ในมือมีสร้อยคอที่เล่าลือกันว่าร้อยด้วยมุกเงือกม่วง ได้ยินมาว่าเฉียนโจวเป็นสถานที่ที่ผู้คนร่ำรวย เดิมทีตั้งใจมาขายด้วยราคาสูงลิ่วทว่าหาลูกค้าที่ซื้อไหวไม่พบเสียที วันนี้ก็ต้องออกเดินทางกลับแล้ว พรุ่งนี้น้องสาวต้องเดินทางขึ้นเหนือ เพื่อไปแต่งงานแล้ว ช่วงไม่กี่วันที่กลับมาจากวัดซีซานกลับถูกของไม่ดีเข้าให้ ดูไม่เป็นมงคลอยู่บ้าง แม้เจินเย่าถิงจะชอบทำตัวเหลวไหล แต่ก็รักถนอมน้องสาวผู้นี้มาก ทั้งนึกถึงคำพูดที่เมื่อวานตนเองถูกมารดาสั่งสอน บอกว่าน้องสาวแต่งเข้าสกุลเผย แม้จะดูมีหน้ามีตา แต่วันหน้าจะต้องได้รับความลำบากต่างๆนานาไม่น้อยแน่ อยากให้เขาตั้งใจเล่าเรียน จะได้เป็นที่พึ่งให้น้องสาวได้ ยามนั้นเขาผงกศีรษะรับปากอย่างเชื่อฟัง แต่ความจริงแค่หันตัวกลับก็ลืมแล้ว ยามได้ยินคำว่ามุกเงือกม่วง คนเหล่านั้นยังคงคอยวิพากษ์วิจารณ์ถึงความหายากของสมบัติชิ้นนี้ไม่หยุด ในใจก็เกิดความคิดที่จะซื้อมามอบให้นางทันที หลังถามถึงที่อยู่ของชาวปอซือผู้นั้น แล้วรู้ว่าเขาพักอยู่ที่ย่านชาวต่างแคว้น สถานที่ที่คนจากต่างแคว้นจะไปรวมตัวกัน ยามนั้นก็รีบไล่ตามไปทันที เมื่อมาถึงกลับไม่พบตัว หลังสืบข่าวถึงได้รู้ว่าชาวปอซือผู้นั้นเห็นว่าไม่มีคนซื้อ ด้วยความผิดหวังจึงออกเดินทางจากไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเจินเย่าถิงมีใจอยากซื้อสร้อยคอให้ได้ จึงถามถึงทิศทางที่ชาวปอซือเดินทาง แล้วไล่ตามไป เมื่อวานเย็นเขาถึงได้ไล่ตาม จนพบที่จุดพักเปลี่ยนม้า ตอนแรกชาวปอซือผู้นั้นไม่ยอมขาย แต่ยิ่งเขาไม่ยอมขาย เจินเย่าถิงก็ยิ่งอยากจะซื้อ เสนอราคาสูง ถกเถียงกันอยู่นาน จวบจนตอนท้ายในที่สุด ก็บีบคั้นให้ชาวปอซือผู้นั้นยอมปล่อยมือจากของได้ เขานำของล้ำค่านี้เร่งรีบเดินทางกลับมาทั้งคืน วันนี้ตอนเช้าเพิ่งกลับมาถึงบ้าน เขาก็ไม่มีเวลาไปสนใจความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง รีบวิ่งมามอบของล้ำค่านี้ให้น้องสาวก่อน เจินยาฝูตกใจไม่น้อย นึกไม่ถึงว่าเมื่อคืนพี่ชายจะไม่กลับมาทั้งคืน ด้วยเหตุนี้หลังมองดูสร้อยคอคราหนึ่ง เห็นเป็นสร้อยที่ร้อยมาจากไข่มุกสีม่วง ไข่มุกแต่ละเม็ดมีขนาดเท่าปลายเล็บนิ้วก้อย ทั้งยังกลมกลึงอย่างหาได้ยาก เกลี้ยงเกลาไร้ตำหนิ ย่อมเป็นของดี แต่กลับไม่ใช่มุกเงือกม่วง ในอดีตตอนอยู่วังหลวง นางเคยเห็นมุกเงือกม่วงที่ราชทูตต่างแคว้นนำมาถวายให้จางฮองเฮา แม้ชื่อมุกเงือกม่วงจะมีคำว่าสีม่วง ทว่าความจริงแล้วกลับไม่ได้มีสีม่วงแต่อย่างใด เป็นสีชมพูอมแดง เพียงแค่เวลานำไปส่องกับแสงอาทิตย์จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม ด้วยเหตุนี้จึงได้รับชื่อนี้มา ด้วยความหายากต่อให้มีเงินก็ยากจะได้มา หลังฮองเฮาได้มาแล้ว ตอนนั้นยังตั้งใจเรียกเจินยาฝูให้ไปชื่นชมยังตำหนักของพระนาง บอกว่าหากนางชอบก็จะประทานต่อให้ เจินยาฝูจะกล้ารับมาได้อย่างไร ยามนั้นจึงโขกศีรษะปฏิเสธอย่างสุภาพ หลังกลับมายังคิดถึงบิดาตนเอง จนเศร้าใจไปหลายวัน ด้วยเหตุนี้จึงจดจำได้อย่างแม่นยำ ข้าจะสวมให้เจ้านะ น้องสาว เมื่อเจ้ามีมุกเงือกม่วงแล้ว วันหน้าจะต้องชีวิตราบรื่น มั่งคั่งสงบสุขอย่างแน่นอน เจินเย่าถิงหยิบมุกเงือกม่วงออกมา พลางเอ่ยด้วยความดีใจ เจินยาฝูรู้แก่ใจว่าพี่ชายตกหลุมพรางของชาวปอซือผู้นั้นเข้าแล้ว เมื่อเห็นสีหน้าอ่อนล้าของเขาทว่าดวงตากลับสว่างสดใส นางก็รู้สึกซาบซึ้งใจ เดิมทีตัดใจทำลายความสุขของเขาไม่ลง แต่เมื่อนึกถึงว่าเขาเป็นผู้สืบทอดกิจการสกุลเจิน ถ้าเกิดเอาแต่หลงเชื่อผู้อื่นง่ายๆ ทำตัวเลอะเลือนเช่นนี้ วันหน้าเกรงว่าจะต้องเสียเปรียบอีก หลังลังเลอยู่เล็กน้อยจึงเอ่ยว่า พี่ชาย พี่ถูกหลอกแล้ว นี่ไม่ใช่มุกเงือกม่วง ข้าเคยได้ยินคนบอกว่า ที่ได้ชื่อมุกเงือกม่วงนี้มา เป็นเพราะมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงภายใต้แสงอาทิตย์ แต่ตัวมันไม่ได้มีสีม่วงจริงๆ เจินเย่าถิงนิ่งอึ้ง จ้องไปยังสร้อยคอ จนดวงตาแทบถลน สีหน้าเปลี่ยนไปครั้งใหญ่ พร้อมตวาดอย่างโมโห ดียิ่ง เจ้าลูกเต่านั่นกล้าหลอกลวงข้า ข้าจะสั่งให้คนไล่ตามไปทันที หากจับตัวได้แล้วก็จะต้องหักกระดูกมันให้ได้
เขารีบร้อนออกไปสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชา หลังกลับมาก็จ้องเขม็งไปที่สร้อยคอ ยิ่งมองยิ่งโมโห พันคว้ามันเขวี้ยงลงพื้น แล้วยกเท้าขึ้นเตรียมขยี้ซ้ำ เจินยาฝูรีบห้ามเอาไว้ นางเก็บสร้อยคอขึ้นมาแล้วเอ่ย พี่ชาย ดูท่าคนผู้นั้นคงจะรู้จักชื่อเสียงของท่าน ไข่มุกนี้มีราคาแพง เขาขายไม่ออก ดังนั้นจึงได้จงใจล่อลวงพี่ไปซื้อ คนผู้นี้คงตามหาตัวไม่เจอแล้วเป็นแน่ แต่ในสายตาข้า นี่นะเป็นน้ำใจจากพี่ แม้มิใช่ไข่มุกเงือกม่วง แต่ก็ถือว่ามีค่าเช่นกัน ข้าจะเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี เพียงแต่พี่ชาย วันหน้าก่อนที่พี่จะทำอะไรจำไว้ว่าต้องใคร่ครวญให้มาก หรือไม่ก็ปรึกษาบรรดาพ่อบ้านเสียก่อน อย่าได้เชื่อถือผู้อื่นโดยง่ายเช่นนี้อีก ป้องกันไม่ให้ถูกหลอกลวงอีกครั้ง เดิมทีเจินเย่าถิงรู้สึกโมโหอยู่เต็มท้อง แทบอยากเหยียบของสิ่งนี้ให้แตกละเอียดจึงจะคลายโทสะได้ เมื่อได้ยินเจินยาฝูพูดเช่นนี้ เพลิงโทสะก็ค่อยๆสลายหายไป เขาเกาหัวพลางหัวเราะแหะๆตอบรับ
ข้ารู้แล้วคำสั่งสอนของท่านย่ากับท่านแม่ข้าล้วนจดจำขึ้นใจหนนี้แค่รีบร้อนไปหน่อยเกรงว่าจะไม่ทันเจ้าออกเดินทางไปแต่งงานถึงได้ประมาทถูกคนหลอกเข้าให้วันหน้าข้าจะคอยระวังตัวให้มากแน่นอน
เจินยาฝูสวมสร้อยคอเดินมาส่องดูหน้าคันช่องก่อนหันหน้ากลับไปยิ้มเอ่ย ขอบคุณพี่ชายแล้วข้าชอบมากเจ้าค่ะเมื่อเมิ่งซื่อได้รู้ว่าสาเหตุที่เมื่อคืนบุตรชายไม่กลับมาทั้งคืนก็เพื่อซื้อสร้อยคอให้น้องสาวหลังต่อว่าไม่กี่ประโยคนางก็ปล่อยคนไปเนื่องจากสัมภาระทั้งหมดถูกขนขึ้นเรือไปตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ตอนเช้าหลังนำบุตรชายบุตรสาวทั้งสองคนไปบอกลาท่านย่าคนทั้งกลุ่มก็ออกเดินทางไปยังท่าเรือเพื่อขึ้นเรือทันทีก่อนหน้าที่ฐานเซียงจะออกเดินทางได้มอบกล่องบรรจุต้งหลงเน่ากล่องหนึ่งให้ป้าหวังคนเมื่อวานผู้นั้นภายในนั้นมีอยู่20ตลับเล็กๆซึ่งสื่อถึงความสมบูรณ์เพียบพร้อมบอกว่าคุณหนูสั่งการเอาไว้ให้นางนำไปเป็นสินเจ้าสาวของบุตรสาวป้าหวังยินดีระคนประหลาดใจอย่างมากทั้งยังซาบซึ้งใจถึงที่สุด
คุณหนูออกเดินทางไปเมืองหลวงครั้งนี้จะต้องราบรื่นประสบความสำเร็จสมดั่งใจหวังได้แต่งกับสามีที่ดีพร้อมสวรรค์ประทานพรให้อย่างแน่นอน
การออกเดินทางขึ้นเหนือครั้งนี้ แม้ก่อนออกเดินทางจะคำนวณวันเดินทางมาอย่างดีแล้ว แต่เพื่อเป็นการรับรองว่าจะสามารถไปถึงทันงานวันเกิดอายุครบ 60 ปีของฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเผยในเดือนหน้า แผนการเดินทางจึงยังเตรียมการอย่างค่อนข้างรัดกุม ออกเดินทางจากท่าเรือเฉียนโจวมุ่งสู่เส้นทางเดินทะเล ผ่านเมืองฝูโจว รอเข้าไปยังเจียงหนาน ก็จะเปลี่ยนไปใช้คลองภายในแคว้น แล้วเดินทางต่อไปถึงเมืองหลวง ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนหน้า ฮูหยินของสกุลซ่งก็ส่งบ่าวหญิงอาวุโสคนสนิท2คนมายังคฤหาสน์สกุลเจินที่เฉียนโจวแล้ว ยามนี้ได้ออกเดินทางกลับมาด้วยกัน แม้สกุลซ่งจะเป็นญาติกับสกุลเผย ผ่านการเกี่ยวดองก็จริง แต่นี่สกุลเจินจะแต่งบุตรสาวให้สกุลอื่นส่งคนมาร่วมเดินทางด้วยได้อย่างไร เรื่องนี้หากให้เล่าจริงๆ ก็เรียกได้ว่ามีความเป็นมาอยู่ แต่ก่อนบุตรสาวสกุลซ่งแต่งให้กับเผยซิวจือ บุตรคนรองของบ้านใหญ่สกุลเผย เมื่อไม่กี่ปีก่อนป่วยตายไป เหลือทิ้งบุตรชายเอาไว้ผู้หนึ่ง มีชื่อเล่นว่าเฉียนเกอเอ๋อซ่งฮูหยินมีแค่บุตรสาวคนโตคนนี้คนเดียว หลังบุตรสาวจากไปก็เศร้าโศกเสียใจอย่างมาก ยิ่งรักถนอมเฉียนเกอเอ๋อดุจชีวิต สายน้ำหมุนเวียนเปลี่ยนผัน หลังฮ่องเต้น้อยสวรรคต ซุนอันอ๋องขึ้นครองราชย์ด้วยสกุลซ่งมีความดีความชอบ เนื่องจากให้การสนับสนุน จึงได้รับความสำคัญจากฮ่องเต้ 2 ปีมานี้ หน้าที่การงานก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว มีอำนาจกดดันผู้คน และที่กลายเป็นสิ่งเปรียบเทียบให้เห็นอย่างชัดเจน ก็คือการตกอับของจวนเว่ยกัวกงนั่นเอง ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเผยของจวนเว่ยกัวกง หลายปีมานี้เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้าน ไม่ถามถึงเรื่องราวภายนอกแล้ว ยามนี้บุตรชายคนโตของเว่ยกัวกงเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน บุตรชายคนรองก็มีตำแหน่งขุนนางไม่สำคัญ สกุลซ่งยากจะไม่แสดงท่าทีวางอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเริ่มที่จะละเลยต่อธรรมเนียมประเพณีซ่งฮูหยินมักมาเยี่ยมเฉียนเกอเอ๋อที่จวนเว่ยกัวกงอยู่บ่อยๆ ทุกครั้งที่มาล้วนแล้วแต่วางท่าสูงส่ง ขาดแค่ไม่สั่งการบ่าวรับใช้เท่านั้น ในใจซินฮูหยินไม่พอใจ แต่บุตรชายยังคงต้องหวังพึ่งสกุลของสะใภ้คนแรกสนับสนุน จึงได้แต่ข่มกั้นโทสะรับมือด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หลังบุตรชายเป็นม่ายซินฮูหยินก็ตัดสินใจเรื่องแต่งภรรยาเอกใหม่ด้วยตนเอง แต่สกุลเผยในยามนี้ไม่ยิ่งใหญ่เหมือนแต่ก่อน เรื่องที่ฮ่องเต้พระองค์ใหม่ไม่โปรดปรานสกุลเผย คนมีตาคนใดที่มองไม่ออกบ้าง สกุลที่มีอำนาจในเมืองหลวงสกุลใดจะยอมแต่งบุตรสาวเข้ามา ยิ่งไปกว่านั้นยังแต่งมาเป็นภรรยาเอกคนที่สองด้วยซินฮูหยินเลือกไปเลือกมาสุดท้ายสายตาจึงไปตกอยู่ที่สกุลเจินเป็นเพราะสกุลเจินมีความสัมพันธ์ทางญาติกับเมิ่งฮูหยินของบ้านรองจึงได้ไปมาหาสู่กับสกุลเผยตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนนอกจากศักดิ์ฐานะของตระกูลเงื่อนไขอื่นๆในยามนี้ดูไปแล้วก็ยิ่งกว่าเหมาะสมบุตรชายเองก็ชื่นชอบหญิงสาวสกุลเจินผู้นั้นหากแต่งเข้ามาได้ถึงแม้จะไม่มีส่วนช่วยกับอนาคตในภายหน้ามากนักแต่สกุลเจินมีเงินซึ่งบังเอิญเป็นสิ่งที่ตอนนี้จวนเว่ยกัวกงต้องการมากที่สุดพอดีเวลานี้สกุลเผยเหลือแค่เปลือกนอกกลวงเปล่าแล้วจริงๆด้วยต้องรักษาชื่อเสียงภายนอกให้ดูดีถึงได้ขาดทุนอยู่ทุกปีเป็นปกติที่แต่งสะใภ้เข้าให้แต่งสกุลต่ำกว่าแต่งบุตรสาวออกให้แต่งสกุลสูงสูงจากสถานการณ์ในปัจจุบันของสกุลตนเองแทนที่จะแต่งสะใภ้ที่ตนต้องมามองสีหน้านางมิสู้แต่งบุตรสาวสกุลเจินเข้ามาในเมื่อไม่ว่าอย่างไรต่อให้สกุลเผยจะแย่ยิ่งกว่านี้ฐานะกัวกงก็ยังคงอยู่ต่อให้สกุลเจินจะร่ำรวยกว่านี้ก็ยังต้องพึ่งพาสกุลตนอยู่ดียามซินฮูหยินดีดลูกคิดคำนวณเรื่องแต่งงานนี้ย่อมปกปิดสกุลซ่งไม่ได้แม้ซ่งฮูหยินจะรู้สึกไม่พอใจเรื่องที่อดีตบุตรเขยจะแต่งงานใหม่อีกครั้งแต่ต่อให้นางมือยาวกว่านี้ก็ไม่อาจควบคุมเรื่องนี้ได้หลังสืบข่าวเรื่องสกุลเจินจนมั่นใจแล้วว่าหญิงสาวสกุลเจินผู้นี้ยากจะส่งผลเสียต่อหลานชายตนเองในอนาคตนางจึงยอมรับการแต่งงานครั้งนี้เงียบๆนอกจากนี้ยังได้ยินคนออกความเห็นให้รับเจินยาฝูเป็นบุตรสาวบุญธรรมมอบฐานะให้นางเพื่อที่นอกจากจะเป็นการมัดใจสกุลเจินแล้วยังเป็นการซื้อใจสกุลเผยอีกด้วย ซ่งหูหยินต้องการลดเกียรติลงมารับเจินยาฝูเป็นบุตรสาวบุญธรรมคนสกุลเจินย่อมรู้สึกซาบซึ้งในพระคุณเป็นอย่างยิ่งนี่ถึงได้มีการออกเดินทางลงใต้ของบ่าวหญิงอาวุโสทั้งสองคนนี้หนึ่งในนั้นคือเยี่ยหมัวมัวเป็นคนสนิทของซ่งฮูหยินหลังทั้งสองคนมาถึงเฉียนโจวเมื่อหลายเดือนก่อนก็วางมาดแอบอ้างบารมีมาข่มเหงผู้อื่นทำการสั่งสอนเรื่องมารยาทและหลักของสตรีให้กับเจินยาฝูตัวเมิ่งซื่อเองก็เกิดมาในตระกูลขุนนางบิดาเคยเป็นขุนนางใหญ่ประจำท้องที่ในสายตาเมิ่งซื่อแล้วรูปโฉมและนิสัยของบุตรสาวมีจุดใดบ้างที่เทียบกับบรรดาคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ในเมืองหลวงเหล่านั้นไม่ได้ นางตระหนักดีว่าซ่งฮูหยินก็แค่อาศัยโอกาสแสดงอำนาจ จะได้ให้บุตรสาวของตนเองเข้าใจว่า วันหน้าต่อให้แต่งไปแล้ว ก็อย่าได้คิดกดข่มศักดิ์ศรีของภรรยาเอกเดิมได้ แม้ในใจจะรู้สึกไม่ดีเพียงใดทว่าเปลือกนอกกลับไม่อาจแสดงออก ได้แต่ดูแลบ่าวหญิงอาวุโสทั้งสองคน ดุจบูชาเจ้าแม่กวนอิม ปรนนิบัติให้กินดีอยู่ดีทุกวัน การเดินทางขึ้นเหนือครั้งนี้ บนเรือนอกจากของขวัญวันเกิดที่เตรียมไปให้ฮูหยินผู้เฒ่าสกุลเผยแล้ว ก็ได้แยกของขวัญจำนวนมากเอาไว้สำหรับซ่งฮูหยินด้วยเช่นกัน ของขวัญมีพวกนอแรด งาช้าง มรกต ไข่มุก นอกจากนี้ยังมีผ้าไหม เครื่องหอม ไม่มีสิ่งใดไม่ใช่สมบัติล้ำค่า ส่วนบ่าวหญิงอาวุโสสองคนนั้น หลังขึ้นเรือมาก็จัดเตรียมให้อยู่ในห้องพักชั้นดี ส่งสาวใช้ไปคอยปรนนิบัติ ไม่กล้าละเลยแม้แต่น้อย หลังออกเดินทางมาหลายวัน ในวันนี้เรือก็แล่นมาถึงฝูเจี้ยน คลื่นลมแรงเล็กน้อย เดิมทีเยี่ยหมัวมัวผู้นั้นนั่งเรือไม่เป็น ตอนขามาก็ได้รับความทรมานมาบ้างแล้ว หนนี้เดินทางกลับจึงเมาเรือไม่สบายอีกครั้ง เมื่อเจินยาฝูได้ยินข่าวก็มาเยี่ยมด้วยตนเอง หลังเข้าไปในห้องก็เห็นนางนอนอยู่บนเตียง บนหน้าผากนางแปะยาที่ช่วยบรรเทาอาการอะไรไม่ได้เลย ริมฝีปากนางยังคงซีดขาว ดวงตาเหม่อลอย เจินยาฝูจึงแสดงสีหน้าเป็นห่วง เดินเข้าไปถามไถ่ใกล้ๆ เพราะข้าแท้ๆ หมัวมัวถึงต้องมาลำบาก ในใจข้ารู้สึกปล่อยผ่านไปไม่ได้จริงๆ ให้ความทรมานเช่นนี้มาอยู่บนกายข้าเสียยังดีกว่า อาหารที่เยี่ยหมัวมัวกินเข้าไป เพิ่งจะอาเจียนออกมาจนหมดเมื่อครู่นี้ อาเจียนจนน้ำดีสีเหลืองยังออกมาด้วยแล้ว จึงเอ่ยอย่างไม่มีแรง คุณหนูเข้าใจความลำบากของบ่าวก็พอแล้ว เป็นเพราะปรารถนาดีต่อท่านจริงๆ บ่าวถึงได้เดินทางมาไกลเพียงนี้ ความทรมานที่ได้รับนั้น เอาทั้งตลอดชีวิตของบ่าวมารวมกัน ก็ยังสู้ไม่ไหว เจินยาฝูเอ่ยตำหนิตนเองไม่หยุด เอ่ยคำพูดดีๆออกมามากมาย ก่อนจากไปยังลุกขึ้นเอ่ย หมัวมัวพักผ่อนให้ดีเถิด ข้าไม่รบกวนแล้ว จะกินอะไรดื่มอะไร สั่งการสาวใช้ได้เต็มที่เลย บนเรือมีทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ายังเด็ก ไม่รู้ประสา ทั้งยังไม่เคยพบเห็นโลกกว้าง รอหมัวมัวร่างกายหายดีแล้ว ข้ายังหวังให้หมัวมัวคอยสอนข้ามากกว่านี้อีก เยี่ยหมัวมัวเห็นนางมีท่าทีสุภาพนอบน้อม ทุกเรื่องล้วนเห็นตนเองเป็นหลัก ในใจรู้สึกพึงพอใจ จมูกแค่นเสียงอืมออกมาหนหนึ่ง นับว่ารับปากแล้ว เจินยาฝูเองก็ไม่ถือสา กำชับให้สาวใช้ของสกุลตนเองดูแลเยี่ยหมัวมัวให้ดีๆ หลังสั่งเสร็จก็ลุกขึ้นยืนทว่าไม่ทันระวัง เหอเปาใบหนึ่งบนร่างพลันตกลงมาที่พื้นโดยไม่คาดฝัน เดิมทีปากก็ไม่ได้มัดแน่นอยู่แล้ว ทันทีที่ตกลงมา ปากเหอเปาก็คายออก ยันสีเหลืองแผ่นหนึ่งหลุดออกมา การจะพกยันมงคลที่ขอมาจากวัด เดิมทีเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาถึงที่สุด แต่เจินยาฝูกลับดูลนลานอยู่เล็กน้อย เมื่อเห็นของหลุดออกมา ก็รีบก้มลงเก็บยันสีเหลืองและเหอเปา ทั้งยังหันหลังกลับไปอย่างรวดเร็ว ยัดสิ่งของกลับไปในเหอเปา สุดท้ายกำเหอเปาทั้งใบไว้ในมือแน่น แล้วถึงได้หันหน้ากลับมา เอ่ยขออภัยคล้ายไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก่อนออกจากห้องไป สายตาเยี่ยหมัวมัวแหลมคมมากนัก แม้จะบอกว่าเป็นคนที่เมาเรือจนลุกไม่ขึ้นแล้ว แต่ยันสีเหลืองที่หล่นออกมาจากเหอเปา กับท่าทางลุกลนของเจินยาฝู ฉะไหนเลยจะรอดพ้นสายตานางไปได้ การเดินทางลงใต้อย่างไม่เกรงกลัวต่อความลำบากหนนี้ของนาง นอกจากเพื่อแสดงอำนาจข่มขู่คนแล้ว ยังมีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือคอยเฝ้าสังเกตการบุตรสาวสกุลเจินให้กับซ่งฮูหยิน ดูว่านางแอบซ่อนอุบายใดไว้หรือไม่ ก่อนหน้านี้เจินยาฝูทำตัวเชื่อฟังมาโดยตลอด มองดูแล้วเป็นคนไม่มีความคิดเป็นของตนเอง เมื่อรวมเข้ากับจุดอ่อนเรื่องฐานะของบ้านสกุลเดิม ต่อให้แต่งสตรีเช่นนี้เข้าสกุลเผย กลายไปเป็นมารดาเลี้ยงของเฉียนเกอเอ๋อแล้ว คาดว่าวันหน้าคงไม่อาจเล่นลูกไม้อะไรได้ เดิมทีเยี่ยหมัวมัววางใจลงแล้ว แต่ตอนนี้กลับเกิดความสงสัยขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเห็นแผ่นหลังของนางออกไปจากห้อง ก็สั่งให้สาวใช้สกุลเจินออกไป ก่อนเรียกสาวใช้ที่ติดตามตนเองเข้ามาแทน เอ่ยกระซิบเสียงเบาอยู่ไม่กี่ประโยค สาวใช้ผู้นั้นก็ผงกศีรษะ ลอบติดตามไปเงียบๆทันที ปลอเหอเปาคือถุงเงินใบเล็กๆ ที่หญิงสาวสมัยโบราณมักทำไว้พกติดตัว
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ